ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มื้อนี้กะ มาพ้อกันวันที่ วันที่เท่าไหร่ล่ะพี่น้อง วันที่ยี่สิบเนาะ จำมื้อจำเว็นก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย วันที่ยี่สิบ มื้อนี้กะ มีแนวทาง ดีๆใหม่ๆ ค่อนข้างสิแม่นพี่น้อง เพิ่งเฮ็ดใหม่ๆสดๆร้อนๆ สิมาลองให้ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง เอาไปเสี่ยงเอาไปลงทุนลองเบิ่ง สูตรนี้ บ่ทันได้เคย ให้ไผเบิ่ง เพิ่งเฮ็ดสดๆร้อนๆ เลขกะ คันแม่นจับคู่แล้ว ก็สิเป็น เลขเด่นนี่ เด่นนี่มาแน่นอนสามตัวพี่น้อง แต่ว่ามันตัดถิ่มบ่ได้ แต่ว่ามาแน่นอนเฮ็ดย้อนหลังมาแล้ว มีติด มีติดทุกงวด วันนี้ ตัวประกบก็มีอยู่สี่ตัวพี่น้อง ไหวบ่ คิดว่าสิไหวอยู่พี่น้องเข้า เข้าสู่งวด แต่ว่าเราสิไปเลือกตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้พี่น้อง เราสิเลือกบ่ได้เพราะว่า มันสิผิด เราต้องเอามาเบิดทั้งสามตัวตัวเด่นพี่น้อง สังเกตดีๆ จับคู่แล้วก็เลขประกบมีอยู่ สี่หางพี่น้อง เราก็สิบ่ได้ไปซื้อมั่ว พี่น้องก็เอาเก็บไว้แคปไว้ เอาไว้แต่เปรียบเทียบ เซียนอื่นๆ ถ้าบ่มักบ่ชอบ เอาเขียนไว้ก่อนพี่น้อง เขียนไว้ถ้าเบิ่งให้เลขออกก่อน ว่ามันสิมีบ่ แอดเอง ค้นขึ้นมาบางยานี่ นั่งเฮ็ดประมาณจัก ชั่วโมงกว่า เฮ็ดย้อนหลัง ปีหกห้า บ่พลาดจักงวด บางเทื่อก็เข้าสองตัวบางเทื่อก็เข้าตัวเดียว เลขเลขเด่นนะ แต่ว่ามาภายในสามตัวมาหนึ่ง มาหนึ่งแน่นอน มาหนึ่งตัวแน่นอน ภายในสามตัวพี่น้อง บัดนี้ เลขจับคู่ เลขประกบ เฮาก็ไปเอา กำลังวันมาประกบ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง มาเฮ็ดให้เบิ่ง บ่ซื้อ บ่ลงทุนบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเอาไป เอาไปเก็บไว้ก่อน จักงวด เอาไป ถ้ามักก็จั่งเอาพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีตัวตัดตัวหยังก็ตัดออกมันสิน้อยหางพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าเอาเฮ็ด เต็มๆ ลองมึงดูพี่น้องมันสิรอดได้บ่ มันรอดหน้ารอดหลังพี่น้อง หาทางแก้หาทาง เอามันให้ได้พี่น้อง เพราะว่ามันนั่งเฮ็ดประมาณชั่วโมงกว่านั่ง คิดหน้าคิดหลังลัดหน้าลัดหลัง ก็เลยว่าเออมันเข้าอยู่ตัวนี่ว่ะ ก็ลองนำเสนอเบิ่งพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบ ก็จั่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันผิดมันพลาดเฮาก็หาทางแก้ หาแนวทางที่ว่ามันสิเป็นไปได้การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงนั่นล่ะพี่น้องอ่าอันนี้ก็ พยายามค้นหาสูตรที่ว่า ให้มัน แม่น อันนี้บ่ทันได้นำเสนอ ช่องใด เพิ่งเฮ็ด มื้อนี้สดๆร้อนๆ ก็มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง เอาไปเก็บเอาไปแคปไว้ ซะก่อนอย่าฟ้าวซื้อพี่น้อง ถ้ามันเข้า เดี๋ยว มันบ่ได้ยากหรอก เฮ็ดให้คือเก่า หรือผู้ใดมักตัวที่ว่า มีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วตรงกับอาจารย์ท่านใดๆก็สามารถดึงเอาไปเล่นได้ครับ เพราะว่า มันนี่น้ำหนักมันสิเยอะกว่า น้ำหนักสิหลายกว่ามันสิมีค่อนข้างมั่นใจกว่า อันนี้ก็ เสนอเพื่อเป็นแนวทางซื่อเด้อพี่น้องก็ บ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยัง มานำเสนอแนวค่อนข้างสิแม่น เลขเด่นสามตัว ภายในสามตัวนี่มา บางบางงวดนี่มาทั้งสองตัวพี่น้อง บางงวดนี่มาตัวหนึ่ง แล้วเราจับคู่คือรูดไว้ เฮ็ดจั่งใดก็ถูกพี่น้อง ลองเบิ่งงวดนี้ เอา แล้วอ่านสมควรแล้วไปเบิ่งเลขครับครับ ครับ นี่แหละ เดี๋ยวสิพา เฮ็ดสดๆร้อนๆพี่น้อง อันนี้ก็เขียนไว้แล้วล่ะเลขก็ เป็นไงเนาะชัดบ่เนาะ อันนี้ก็คือ อันนี้ตัวจับคู่ อันนี้เลขเด่นเนาะพี่น้องเข้าใจเนาะ เดี๋ยวสิขีดเส้นใต้ไว้ก่อน สิพาเฮ็ดสดๆร้อนๆเลยพี่น้อง บัดนี้เราก็มา เลขเด่นมีอิหยังแหน่ เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเอาเดี๋ยว เลข เด่นมันมี ตัวใหญ่ๆโลดพี่น้อง อ่า เลขเด่นเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวนี้มาแน่นอนตัวหนึ่ง บานนี้ เฮาก็เอาเลข ตัวจับคู่หรือตัวประกบเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมีเลข อิหยังอ่ะเลข เลขห้า โอ้ยเลขเก้าก็ได้ เลขเก้า เลขหนึ่ง เลขสองพี่น้องนี่แค่นี้ล่ะ บานนี้เฮากะ เฮากะจับคู่กะเฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง จับคู่ เฮาก็เอาตัว ตัวศูนย์นี่มาตั้งก่อนเนาะ ก็ตั้งจั่งซี้ หลักสี่ก็ตั้งจั่งซี้เนาะพี่น้อง เฮ็ดช้าๆ เข้าใจง่ายๆพี่น้องอ้าว เฮาก็จับเรียงกันลงมาจั่งซี้เนาะ บานนี้มันมีอะไรเอา ศูนย์ห้าก่อนเนาะ ศูนย์ อะไรศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งเนาะขั้นหลักศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ เอา ลายมือบ่งามอดสมอดสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มานี่หลัก หลักนี่เบิดแล้ว หลักศูนย์เบิดแล้วเฮาก็มาหลักสี่เนาะ เลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาที่พี่น้องมักกันแหละหลักสี่ สี่กับ สี่ศูนย์ กับสี่เก้า ก็ตามนั่นแหละครับ สี่หนึ่ง สี่สองน่ะ โอ้ยมืออยากสั่นพี่น้อง เห็นบ่ บัดนี้จบแล้วหลักสี่ก็เบิดแล้วเหลือหลักแปดพี่น้องบัดนี้ ลายมือปั่นไก่เคียเนาะพี่น้อง เอาหลักแปดบัดนี้ แปดหยัง แปดศูนย์คือเก่านี่แหละครับ แปดเก้าคือเก่าล่ะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง น่ะเบิดแล้วครับ บัดนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี มาขีดเส้นใต้เอาเองพี่น้อง แต่ว่าแอดเองก็สิพาขีดคร่าวๆไว้อยู่ดอกเด้อ ส่งหลายตัวอยู่พี่น้องมันตัดบ่ได้มัน คันตัดก็สิย้าน มันตกพี่น้องให้พี่น้องไป ถ้าผู้ใดมีสูตรตัดดีๆก็ตัดออกได้พี่น้อง ภายในสามตัวนี้ มาแน่นอนพี่น้อง บัดนี้ครับผู้ใดมักศูนย์เนาะ หลักศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ หลักศูนย์นี่ก็ อันนี้ก็ค่อนข้างสิมัก ค่อนข้างสิมาแฮงอยู่งวดนี้เนาะเอา สิพาขีด ขีดสามหางแล้ว บัดนี้ หลักแปดมีผู้ใดมักหยังบ่ แปดก็เป็นแปดหนึ่งแปดสองนี่นะบอกพี่น้อง เอาขีดให้ซ้ำนั่นล่ะแล้วแต่ เอฟ ซี สิมักตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคป ไว้แล้วก็ อย่าฟ้าวลงทุนก็ได้เอาไว้เบิ่ง ว่า เลขออกมาแล้ว มันสิมีในนี้บ่ ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง เราต้องพลิกต้องแพลงสู้มัน บ่ยอมแพ้ คนขึ้นมาใหม่ๆสดๆร้อนๆพี่น้อง เอาแคปเอา เก็บไว้ไปเบิ่งพี่น้อง เปรียบเทียบเซียนอื่นๆเนาะ เอาสุดท้ายนี่ก็ เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย ให้โชคๆมันๆปังๆสุผู้สุคนเด้อครับ ครับ สวัสดีครับ